เขาตามมาเฮ้ยเฮ้ยเขาตามเราเขาตามเรา
เขาตามมา ค่ะ เราจะกลับกรุงเทพแล้วเขาจะตาม
เอ้ยเราไปถึงไหนเราก็
เดี๋ยวบอกเขาด้วยว่าเราจะไปกรุงเทพอย่าตาม
ดู เทศบาลทั้งหลายแหล่นะ
ค่ะ
ถ้าจะไปดูงานการบำบัดน้ำเสียเป็นประโยชน์มากมาที่จังหวัดนครสวรรค์จ้า
ค่ะ
ได้ประโยชน์จริงๆนะครับสุดยอดมาก
อ่า
โอ้โห
จะตื่นเต้นอะไร
นี่ปลาพวกนี้นะเป็นปลาที่เขาเรียกว่าเป็นปลาที่น่าจะเอาเป็นตัวอย่าง
ทำไมอะคะ
เป็นปลาที่มีสัมมาคารวะดีมาก
เป็นยังไงคะ
ปลานิสัยดี
เป็นยังไงคะ
น่าเลี้ยง
คือ
ทั้งหมดเขาเรียกปลาคร
สวัสัดีครับ
บ ปลาคราบ
<laughs> สวัสดีครับ
ดู
แต่ทำไมมันเยอะเนาะแล้วทำไมมาเลี้ยงบ่อใหญ่ขนาดนี้
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ
เออจริงๆปลาคาร์ฟก็ต้องแบบว่าเป็นคลองเล็กๆหน้าบ้านปะ
อันนี้ สาเหตุที่เขาเลี้ยง มันมีที่มาที่ไปคุณรัชนี
อ๋อเอาที่มาก่อนแล้วกัน
เอาที่มาใช่ไหม
ค่ะ
ที่มาเรามาจากนู่นมาจากกรุงเทพ
ไม่ใช่
ส่วนที่ไปเราอยู่ที่นครสวรรค์
โอ้เอาที่มาของปลา
คืออย่างนี้ ที่เขาเลี้ยงปลาตรงนี้ เพื่ออันที่หนึ่งความสวยงามเพราะว่าเขาพัฒนาตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ อันนี้คือนครสวรรค์นะคะอืม
เดินเหิน อันที่สอง
ค่ะ
เป็นการพิสูจน์ทราบว่า สภาพน้ำตรงนี้
อืม
สิ่งมีชีวิตอยู่ได้แน่นอน
เอา
เมื่อสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ก็คือน้ำมีคุณภาพที่ดี
เอาแล้วแล้วมันทำไมจะไม่ดีล่ะน้ำอะคะ
มันมีที่มาไงผม อ้าวเพราะว่าตรงนี้เอาเข้าจริงๆคือมันมาจากน้ำเสียทั้งเมืองของนครสวรรค์ที่ใช้กันในเมือง
อุ้ย น้ำเสียอะไรใสขนาดนี้เป็นไปไม่ได้
คุณรู้ไหม บำบัดแล้วครับ
บำบัดขนาดไหนก็ปลาอยู่ไม่ได้หรอก
นี่แหละนี่แหละเขาจะมีห้าขั้นตอนในการบำบัดอันนั้นเป็นเรื่องเทคนิคผมผมจะไม่เล่ารายละเอียด
อ่า
แต่ว่าที่เรามาปักหมุดที่นี่อ้าวรายการ
ระวัง
รายการปักหมุด
ระวัง เดี๋ยว
เอาอย่าแพ้อีกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเขายืนเมื่อกี้นะ
ฮะ รายการปักเดี๋ยวก็ตกน้ำจริงหรอก
<laughs> เขายืนอย่างเงี้ย
เออ
ก็คิดดูว่ามันหวาดเสียวไหม
คือที่เราต้องมาปักหมุดที่นี่นะครับเป็นสาระแก่นสารเลย
ค่ะ
เพราะว่าหลายๆเมืองมีปัญหาเรื่องน้ำเสียมาก
อืม
ยิ่งเมืองเจริญเท่าไหร่น้ำยิ่งเสีย
ยิ่งอุตสาหกรรมเยอะยิ่งเสียค่ะ
ยิ่งเสียครับบางคนก็แอบปล่อยน้ำลง
แม่น้ำลำคลอง
ใหญ่พูดนะกรุงเทพมหานครแม่น้ำเจ้าพระยา
เออ
บางคนก็แอบปล่อย เมืองเมืองนครสวรรค์เป็นเมืองท่า
เป็นต้นแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะ
ต้นแม่น้ำเจ้าพระยาและเป็นเมืองที่มีการค้ารุ่งเรืองมากแน่นอนครับเหมือนเมืองทั่วๆไปเลยก็คือ
ค่ะ เมืองใหญ่
มันก็จะมีน้ำเสียตามบ้านเรือนตามโรงแรมตามอะไร
อ่า ก็ต้องปล่อยลงแม่น้ำใช่ไหม
คือจริงๆมันก็ต้องมีระบบบำบัดทุกเมือง
ใช่
เพียงแต่ว่าที่นี่ ส่วนใหญ่ที่บำบัดน้ำไม่มีใครพาไปดูถูกไหม
อ่า
ไม่มีใครพาไปดูเพราะมันจะ
เขาเรียกโรงบำบัดน้ำเสีย
เพราะมันจะไม่สวยหรอก
เออมันจะเน่าๆนะ
มันเป็นเรื่องเครื่องจักรเครื่องเทคนิค
อืมอืมอืม
แต่ ที่นครสวรรค์เขามีไอเดียครับตรงนี้เขาเรียกว่า คลองญวนชวนรักเขาตั้งชื่อนะ
อืมคลองญวนชวนรัก
แต่เดิมเนี่ยเขาเรียกตรงนี้ว่าคลองยวนมันอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วติดเกาะยวนด้วยเนี่ยเนี่ยเกาะยวนถ้าใครเคยมาเที่ยวนะ
อ่า ใช่ครับ มันเหมือนกับ แม่น้ำต้นแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเขาไหลมาจากปิงวังยมน่านใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
แล้วมาตรงต้นแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นปากน้ำโพตรงนี้นะ
อ่า
ปรากฏว่า สมัยโบราณมันเกิด เกิดสันดอนแล้วกลายเป็นเกาะ
อ
เขาเรียกว่าเกาะยวน
ืม อืม
ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำ
อืม
ตอนนี้ปรากฏว่ามันก็เป็นเกาะอยู่ เอ่อแล้วก็บ้านเรือนที่อยู่อาศัยชาวบ้านเนี่ยเป็นชาวยวน
ที่ที่มาอาศัยอยู่ในเกาะ
อ่า
อ่า
สมัยก่อนมันไม่มี
คลอง
ถนนข้ามแบบนี้
อ่าฮะ
เขาจะเอาไม้เป็นสะพานไม้
เป็นสะพานไม้อ่า
ข้ามไปเกาะยวน
อ่าฮะ
หนักๆเข้าเนี่ยน้ำท่วมทุกปี
ค่ะ
คนยวนที่อยู่ในเกาะก็โอ้ยโยไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ทำไงอ่ะ
ทิ้งเอ่อก็ย้ายย้าย
อ๋อ
พอย้ายมันก็เหมือนกับเป็นเกาะที่แบบจะล้างๆแล้วล่ะ
อืม
นะครับ เขาก็มองว่าเอ๊ะคลองที่มันแยกมาตรงเนี้ย
อืม
ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่สุดยอดนะเราต้องต้องมาปักหมุดไงครับ
ค่ะ
เขาก็มาทำเป็นแหล่งเขาเรียกว่าออกกำลังกาย
เป็นที่สาธารณะเนาะ
พักผ่อนหย่อนจวยเอ่อพักผ่อนหย่อนใจ
หย่อนจวยอะฮะ
หย่อนจวย
อย่าหย่อนอะไรอย่างอื่นนะหย่อนจวย
พักผ่อนหย่อนจวยไอหย่อนใจ เดินวิ่งออกกำลังกายได้
ได้ใช่ไหมเนี่ย
เป็นสวนสาธารณะ เลี้ยงปลาคาร์ฟเห็นไหมเขาปรับภูมิทัศน์สวยงามไหม
อ๋อ นู่นถึงนู่นเลยนะ
ปรับภูมิทัศน์สวยงาม
หลายร้อยเมตรนะ
แล้วก็ทำให้เห็นว่าน้ำเสียที่อยู่ในเมืองผ่านระบบการบำบัดห้าขั้นตอน
กลายเป็นอย่างนี้เลย
ใช้ได้ครับ
ไม่น่าเชื่อนะ
เลี้ยงปลาคาร์ฟได้ครับ
เขาบอกว่าน้ำเสียเนี่ยนะมันมีสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เยอะมากตั้งแต่รองเท้าฟองน้ำไปจนถึงสิ่งปฏิกูลต่างๆแล้วมันบำบัดออกมาให้ใสขนาดนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกที่จะทำได้หมดนะ
อ่า อ่า ก็สารพัดสารพันคุณรัชนี แล้วคุณดูม่านน้ำตรงนู้นน่ะมาจากน้ำเสียนะครับ
เออ กลายเป็นเหมือนน้ำธรรมชาติใสๆ
แล้วม่านน้ำสวยไหม
สวยค่ะ
เรามานั่งอยู่ตรงนี้เพลิดเพลินเจริญใจไหม
เจริญค่ะ
รู้สึกมีความแบบเพลิดเพลินน่ะ
คือนั่งไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะ ไหมไม่มีกลิ่นเหม็นเน่าเลยนะ
ไม่มี ไม่มีกลิ่นน้ำน้ำเสีย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ปักหมุดของเราเราก็เลยอยากจะบอกว่าเฮ้ยเมืองต่างๆถ้าท่านอยากจะไปดูเมืองต่างประเทศอะไรนะ
ค่ะ
ผมแนะนำให้ท่านมาดูเมืองนครสวรรค์เพื่อมาดูว่าเขาบำบัดน้ำเสียกันยังไง
นครสวรรค์ เออเออเออ
เลี้ยงปลาคาร์ฟยังไงอันนี้ได้ประโยชน์
เขาบอกว่ามันมีไม่กี่แห่งในประเทศไทยที่ทำได้ขนาดนี้น่าจะประมาณสี่ห้าแห่งเพราะว่าจริงๆก็ทดลองกันหลายวิธีในการบำบัดน้ำเสีย
อ่า ครับ เอาพูดก็พูดนะ กรุงเทพผมยังไม่เห็น
ได้ขนาดนี้
โชว์โชว์น้ำเสียแล้วก็เป็นน้ำดีอย่างนี้เลยผมยังไม่เห็นเลยนะ
โชว์โชว์เลี้ยงปลาคาร์ฟเลย <laughs> เออจริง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 
เอา
ก็ก็ถือว่าตรงนี้ทำได้ใหญ่มากนะคะไม่รู้ว่าเขาใช้งบประมาณไปเท่าไหร่นะแต่ว่าทำออกมาแล้วโอเค
เออ นี่ต้องขอบคุณทางเทศบาลเขานะ
ค่ะ
เขาเขาก็มีไอเดียที่ดีในการทำทำสิ่งนี้แล้วประชาชนตอนเย็นๆนะอันนี้เรามาตอนสายๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันเริ่มจะแดดแล้วแต่ตอนเย็น
คือตอนเช้าคงจะมีคนวิ่งอะเนาะ
ตอนเย็นใช่ตอนเช้ามีคนวิ่งแล้วตอนเย็นๆคนจะมาออกกำลังกายนั่งพักผ่อนหย่อนใจดูสิเขาทำแล้วสะอาดสะอ้านครับ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว คุณลำโพเขาตามคุณมามาดู
อ่า เขาตามมาเฮ้ยเฮ้ยเขาตามเราเขาตามเรา
เขาตามมา เราจะกลับกรุงเทพแล้วเขาจะตาม
เอ้ยเราไปถึงไหนเราก็
เดี๋ยว
เรา
บอกเขาด้วยว่าเราจะไปกรุงเทพอย่าตาม
ดู ไปด้วยกันไหมพี่เฮ้ยแล้วอาหารอยู่ไหนอะ
เราไม่ได้เอาอาหารปลามาเนาะ
อยากให้อาหารเขาเนาะเขากลัวน้ำจะเสียอีกมั้ง
อ๋อไม่ให้ อ๋อ
อ๋
อ๋อไม่ให้ขายให้ได้
อ
ดูนี่เดินตามคนน่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่
ใจแตกนะเนี่ย
อันนี้เราคุยกันได้นะหมาเออหมาเออกะปลาปลาปลา
<laughs> ไม่ให้มา
คุยกันได้เฮ้ยมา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยตามมาตลอดเลย
เดี๋ยวเขาจะต้องตามเราไปตรงนู้นมาเนอะนะนะนะเขาได้ยินเสียงเราไง
เดี๋ยวดูเขาจะตามไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาโลกมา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  มานี่เร็วมานี่เร็ว มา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 
เห็นไหมน้ำที่พุ่งออกมาเนี่ยใสๆ
ทางนี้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 
เฮ้ยมาจริงด้วยนะน่ะ
เฮ้ยอยู่ทางนี้ทางนี้เฮ้ยมาจริงอะเนี่ยเฮ้ย
ทำไมรู้ฟังขนาดนี้
เฮ้ยเฮ้ยมาจริงอ่ะ เอ
ทำไมเขาฟังภาษาคนออกเหรอ
อ เออเขาฟังภาษาคนออกมั้ง
อุ้ยตัวใหญ่ๆก็มี
เออ นี่แหละครับที่มาของ
นี่หวาดเสียวเดินออกมาหน่อยพี่
นี่คือที่มาของคาถาพระสังเรียกปลาครับ
โอ้ยอันนี้ถอดรูปยัง
มางามแท้ ลานางฟ้ากับบทอมีแฟนแล้วบอนอนองรัชนี
รัชนี <laughs> จะบอกว่าน้ำตรงนี้นะนอกจากอันนี้เขาเลี้ยงโชว์เฉยๆนะคะว่าน้ำมันสะอาดถึงขั้นปลาอยู่ได้
มาจริงๆเฮ้ย
แต่ แต่จริงๆเนี่ย น้ำพวกนี้เขาเอาไปใช้ทำอะไรรู้ไหมคะไปรดต้นไม้เอาไปล้างถนนนะคะเอานี่สวนสาธารณะที่อยู่ข้างในเนี่ยต้นไม้ทุกต้นใช้น้ำที่นี่หมดเลยนะคะกลางถนนหนทางนะคะ
ก็คือเอาไปใช้ประโยชน์
ใช่แต่ไม่ได้เอาไปดื่มกินบริโภคนะ
แล้วก็ แล้วก็เอาไป มันก็ปล่อยลงน้ำธรรมชาติได้เลยครับ
อ่า
ถ้ามันมีส่วนเหลือนะก็จริงๆก็คือเอาไปใช้ประโยชน์รดน้ำต้นไม้ดีอีก
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะลงแม่น้ำเจ้าพระยาก็เป็นน้ำดีแต่ส่วนใหญ่เขาเอาไปใช้ประโยชน์มากกว่านี้ครับไม่ปล่อยทิ้ง
ค่ะ เราเราเราก็ได้ประโยชน์จาก
อืม
เขาไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมที่เป็นต้นน้ำเจ้าพระยาเนาะเราอยู่ท้ายน้ำอ่ะ
นี่ตรงนี้เขาก็ประดับเป็นกราฟิตี้สวยๆครับคลองญวนชวนรักจ้า
อืม
คลองญวนชวนรักเอ้ยลูกๆตามมาเปล่าวะ
ไม่ตามแล้ว
ตามตามเฮ้ยตามตาม
ไหน
เขาเราเดินเร็วไปเขาตามไม่ทัน
อ๋อเขามองไม่เห็นเหรออยู่ทางนี้
เราเดินเร็วไปเขาตามไม่ทันมานี่ มานี่เร็ว
เฮ้ยมาจริงด้วย
เอ้ ย ทางนี้โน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 
มาจริงด้วย
สงสัยไม่ค่อยกล้ามาเท่าไหร่
มาบางส่วน
โอ้โหน่ารักจังเลยอ่ะ
เออ ค่ะ
เฮ้ยเอาละฮะ
อ้าวนี่หนุ่มนครสวรรค์
โอเค อ่ะ
นี่ไงหนุ่มนครสวรรค์
อันนี้เขาเป็นเจ้าเขาเป็นเจ้าที่เขาเป็นเจ้าที่
เขาเขาเป็นเจ้าหนี้
เจ้าที่เจ้าที่
<laughs> เขาเป็นความภูมิใจของคนนะ
แต่ผมชอบมากเลยบริเวณม่านน้ำเดี๋ยวเดิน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 ไปตรงม่านน้ำนี่ซะหน่อยนะ
อ๋ออ่าได้ได้ได้
ให้ดูกันเลยทีเดียวด้านหลังเนี่ยเขาจะวาดเป็นภาพสวยงามมาก
เออสวยสวย
นะครับ แล้วดูม่านน้ำเสียงอาจจะดังหน่อยนะครับเดินมาทางนี้คุณรัชนี เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้ นี่
เหมือนน้ำตกเลยเนาะ
เออ
แต่ว่าไม่ให้คนลงเล่นเนาะ
เนี่ยกลิ่นน้ำธรรมชาติมากเลยนะ เห็นไหม
อืมอย่าไปใกล้มาก คืออย่างนี้นะคะคุณผู้ชมคะจริงๆอ่ะห้าขั้นตอนนี้มันมีอยู่ขั้นตอนหนึ่งก็คือเขาใช้จุลินทรีย์ปล่อยจุลินทรีย์ลงไปให้กินของอ่าสกปรกแล้วพอเขาอิ่มแล้วจุลินทรีย์เขาจะตกตะกอนอยู่ข้างล่างพอตกตะกอนข้างล่างตรงนั้นน่ะเป็นปุ๋ยเขาก็เอาขึ้นมาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์แจกจ่ายคนในพื้นที่
นี่ อ่า อืม เออ
อ่ามันมีอย่างนี้ด้วยนะซึ่งเออมันก็ดูดีมากเลยอะค่ะ
เอาผมแนะนำเลยนะเทศบาลทั้งหลายแหล่นะ
ค่ะ
ถ้าจะไปดูงานการบำบัดน้ำเสียเป็นประโยชน์มากมาที่จังหวัดนครสวรรค์จ้า
ค่ะ
ได้ประโยชน์จริงๆนะครับสุดยอดมาก
อ่าวันนี้เราก็เลยมาปักหมุดไว้ที่นี่เลย
ปักหมุดให้เลยอ้าวปักหมุด
<laughs> ปัก
หมุด
ปักหมุด <laughs> ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
พอแล้วแบบ สวัสดีครับ
ลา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  ลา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 มาหาลูกคุณเร็ว ลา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 